หลายคนเชื่อว่าการดื่มไวน์วันละแก้วส่งผลดีต่อสุขภาพ แต่การดื่มไวน์นั้นจะมีประโยชน์จริงหรือไม่ Intohealth มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Intohealth Podcast นะคะ รายการสุขภาพดีๆที่มีสาระค่ะ วันนี้นะคะเราอยากจะมาพูดถึงเรื่องไวน์กับประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กับบ้านเราเนี่ยถือว่าเป็นของคู่กันเลยก็ว่าได้นะคะ และยิ่งเดือนหน้าเนี่ยก็เป็นเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นเดือนที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็จะมีงานเฉลิมฉลองมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสปีใหม่ และแม้แต่เดือนธันวาเองเนี่ยก็มีวันหยุดหลายวันด้วยนะคะ ยิ่งปีเนี่ยเราได้วันหยุดยาว สี่ วันรวดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีการเฉลิมฉลองอย่างแน่นอนนะคะ และแอลกอฮอล์ก็เป็นหนึ่งในส่วนร่วมของงานเลี้ยงต่างๆด้วย แอลกอฮอล์ถือว่าอยู่คู่สังคมไทยมาอย่างยาวนานนะคะ แล้วก็คนส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบดื่มเหล้าแล้วก็ดื่มเบียร์นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเครื่องดื่มหลักเลยก็ว่าได้ แต่ปัจจุบันนี้ค่ะ คนวัยหนุ่มสาวนะคะ หรือว่าคนวัยทำงานเนี่ยก็เริ่มสนใจหันมาดื่มไวน์กันมากขึ้น จึงทำให้ตลาดการดื่มไวน์เนี่ยหรือว่าการบริโภคไวน์ในประเทศไทยของเรามีกว้างมากขึ้น และด้วยความที่ไวน์เนี่ยนะคะมีลักษณะเฉพาะตัว มีเรื่องราวมากมาย และก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว จึงทำให้ไวน์เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีเสน่ห์มากกว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ประเภทอื่นๆค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเรื่องแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ แอลกอฮอล์เนี่ยมีอยู่สองประเภทก็คือเอทิลแอลกอฮอล์และเมทิลแอลกอฮอล์ เอทิลแอลกอฮอล์เนี่ยก็คือแอลกอฮอล์ที่เป็นส่วนผสมในเหล้าเบียร์และเครื่องดื่มมึนเมาประเภทต่างๆ ซึ่งตัวเอทิลแอลกอฮอล์เนี่ยหรือว่าเอทานอลเนี่ยมันก็จะเกิดจากกระบวนการหมักผลผลิตทางการเกษตรเช่นอ้อยมันสำปะหลังข้าวโพดองุ่นนะคะกับยีสต์จัดเป็นแอลกอฮอล์ที่บริโภคได้นะคะ ซึ่งอีกประเภทหนึ่งก็คือเมทิลแอลกอฮอล์หรือว่าเมทานอลเนี่ยจะไม่สามารถบริโภคได้นะคะ เป็นผลผลิตพลอยได้จากกระบวนการกลั่นทางปิโตรเคมีค่ะซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ ซึ่งไวน์ก็ถือว่าเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เช่นกัน แต่สิ่งที่ทำให้ไวน์เนี่ยแตกต่างจากเครื่องดื่มประเภทอื่นๆ ก็คือสารที่อยู่ในตัวของไวน์นะคะ โดยเฉพาะไวน์แดงนั่นเอง ก็คือสารที่เป็นสาร antioxidant ชื่อว่า resveratrol ซึ่งเป็นสาร antioxidant ในไวน์นะคะจริงๆแล้วเนี่ยสาร resveratrol เนี่ยไม่ได้พบแค่ในไวน์เท่านั้นนะคะ มันก็ถูกพบในผลไม้หรือว่าพืชประเภทอื่นๆด้วยนะคะ อย่างเช่นพวกองุ่นนะคะ ก็พอองุ่นมีใช่ไหมคะ โดยเฉพาะในเปลือกองุ่นเนี่ยก็มีในไวน์ด้วย แล้วก็มีในแครนเบอรี่ มีในดาร์กช็อกโกแลต บลูเบอรี่นะคะ แล้วก็ในถั่วพิสตาชิโอด้วยค่ะ ซึ่งสาร resveratrol เนี่ยนะคะ มันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันร่างกายของเราจากตัวอนุมูลอิสระต่างๆที่จะมาทำลายเซลล์ของร่างกายนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในไวน์แดงก็จะประกอบไปด้วยสาร antioxidant นะคะ ก็เลยทำให้หลายๆงานวิจัยหรือว่านักวิจัยต่างๆเนี่ยศึกษาเรื่องประโยชน์จากไวน์นะคะ แล้วก็ค้นพบว่าไวน์แดงเนี่ยมีประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่ก็มีข้อแม้นะคะ ต้องดื่มในปริมาณที่น้อยหรือปานกลางนะคะ ถึงจะมีประโยชน์หรือว่าดีต่อสุขภาพนะคะ แน่นอนค่ะว่าถ้าเราดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปเนี่ย มันก็ไม่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่ในงานวิจัยเนี่ยเขาพบว่าถ้าเราเนี่ยดื่มไปด้วยแล้วก็ยังออกกำลังกายรักษาสุขภาพนะคะ ในทางที่ดีเนี่ยก็ถือว่าสารในไวน์แดงก็จะช่วยส่งเสริมให้สุขภาพเราดีนะคะ หลายๆงานวิจัยเนี่ยจริงๆเขาก็ไม่ได้ฟันธงนะคะว่าไวน์เนี่ยมันแบบดีมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาก็บอกว่าเจ้าตัวสาร resveratrol เนี่ยก็ยังสามารถที่จะหาทานได้จากแหล่งอื่นนะคะ อย่างที่ได้พูดไป และจริงๆนะคะ ก็มีสาร resveratrol ที่เป็นแคปซูลขายตามท้องตลาดด้วย แต่ถ้าเรามาพูดถึงไวน์เนี่ย เราก็อาจจะเคลมได้ว่าสารในไวน์ช่วยส่งเสริมด้านสุขภาพ ซึ่งถ้าเทียบกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ประเภทอื่นๆ ก็ถือว่าไวน์ก็ชนะขาด หลายๆงานวิจัยที่เขาได้ศึกษามาโดยเฉพาะงานวิจัยที่เพิ่งมีรีวิวในปีที่แล้วนะคะ คือปี สองพันสิบเก้า เนี่ย เขาก็ได้พูดถึงการดื่มไวน์ที่มีผลต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ เขาก็ได้พบว่าคนที่ดื่มไวน์ในระดับปานกลางเนี่ย มีความเสี่ยงน้อยกว่าคนที่ไม่ได้ดื่มเลยถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื่องจากไวน์แดงประกอบไปด้วยสารที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ยังมีสารต้านอักเสบด้วย โดยอันเนี้ยเป็นงานวิจัยทางสหรัฐอเมริกา แต่ทางด้านของ American Heart Association หรือว่า เอ เอช เอ เนี่ย เขาก็ได้พูดว่ามันก็ยังต้องศึกษากันต่อไป แล้วก็ต้องดูว่ามีปัจจัยอื่นๆที่มาเกี่ยวข้องกับเรื่องการลดอัตราเสี่ยงของการเกิดโรคด้วยหรือเปล่านะคะ อาจจะต้องทำการ follow up ว่ากลุ่มคนที่ดื่มไวน์แดงเนี่ยมีไลฟ์สไตล์ที่รักสุขภาพหรือเปล่า หรือว่ามีการรับประทานอาหารประเภทเมดิเตอร์เรเนียนควบคู่ไปกับการดื่มไวน์แดงด้วยหรือเปล่านะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่ง นอกจากนี้ค่ะงานวิจัยในปี สองพันสิบแปด นะคะ ก็ได้พบว่าสารโพลีฟีนอลในไวน์แดงเนี่ยนะคะ มันช่วยเพิ่มการทำงานให้กับลำไส้ของเรา ซึ่งจริงๆมันก็มีงานวิจัย support หลายๆปีด้วยกัน แต่ว่าทางคุณหมอเขาก็บอกว่ามันยังต้องมี งานวิจัยอีกมากกว่านี้ที่จะเป็นตัวชี้ชัดว่าสารจากไวน์เป็นตัวช่วยเรื่องสุขภาพของลำไส้จริงๆ นอกจากนี้ค่ะ ในงานวิจัยนะคะก็ยังบอกว่าการดื่มไวน์แดงเนี่ยช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคความจำเสื่อมนะคะ ซึ่งก็ดูแปลกเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะเป็นตัวที่จะทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อม แต่ด้วยความที่เจ้าไวน์แดงเนี่ยอาจจะช่วยในการชะลอภาวะสมองเสื่อมได้เนื่องจากสาร resveratrol ซึ่งมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระและก็ต้านการอักเสบนอกจากจะช่วยป้องกันความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและก็หลอดเลือดในสมองแล้วเนี่ยยังช่วย ชะลอภาวะสมองเสื่อมด้วยนะคะ และก็อาจจะช่วยป้องกันการสะสมของโปรตีนเบต้าอะมิลอยด์ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคอัลไซเมอร์นั่นเองค่ะนอกจากนี้ค่ะ ประโยชน์อีกอันนึงก็คือว่าเจ้าไวน์แดงเนี่ยอาจจะเป็นตัวช่วยเพิ่มไขมันดีหรือว่าตัว เอช ดี แอล เพราะว่าเนื่องจากสารในไวน์เนี่ยช่วยลดระดับไขมันเลวและเพิ่มไขมันดีนะคะ โดยงานวิจัยพบว่าผู้ดื่มไวน์แดง หนึ่งถึงสอง แก้วต่อวันเป็นเวลาติดต่อกันนานถึง สี่ สัปดาห์เนี่ยจะมีระดับของไขมันดีหรือว่า เอช ดี แอล เพิ่มขึ้นถึง สิบเอ็ดถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับคนที่ดื่มน้ำเปล่า ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันนะคะ แปลกแต่จริง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าการจะดื่มไวน์แดงโดยที่ไม่ให้มีผลเสียต่อหัวใจเนี่ยนะคะ ให้เซฟที่สุดเนี่ยก็คือว่าผู้หญิงเนี่ยดื่มได้วันละหนึ่งแก้วนะคะ ส่วนผู้ชายก็ดื่มได้สองแก้วต่อวัน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น standard drink หรือว่าเป็นการดื่มแบบมาตรฐานเลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยเราอย่าลืมว่าไวน์ก็คือแอลกอฮอล์นะคะ และแอลกอฮอล์เนี่ยก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพได้เหมือนกัน ถ้าเราดื่มในปริมาณที่มากเกินไป ข้อควรระวังก็คือเราไม่ควรที่จะดื่มไวน์ตอนท้องว่าง จริงๆแล้วก็คือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกประเภทเนี่ยก็ไม่ควรที่จะดื่มตอนท้องว่างนะคะ เพราะว่าแอลกอฮอล์สามารถทำให้เกิดการระคายเคืองของกระเพาะอาหารได้ อีกอย่างหนึ่งคือการดูดซึมของแอลกอฮอล์ในขณะที่ท้องว่างเนี่ยมันจะทำให้เราเหมือนกับว่ามึนหรือว่าเมาเร็วขึ้น อย่างที่สองเนี่ยก็คือว่าแอลกอฮอล์ทุกชนิดมีผลกระทบต่อสมองส่วนต่างๆที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นทำให้ร่างกายเราเดินเซหรือว่ามีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอกที่ช้าสูญเสียความสามารถในการตัดสินใจนะคะ เพราะฉะนั้นการดื่มแอลกอฮอล์ขณะขับรถหรือว่าดื่มแอลกอฮอล์แล้วไปขับรถเนี่ยจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้มากหลายเท่าเลย นอกจากนี้นะคะสำหรับสาวๆหรือว่าคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักการดื่มไวน์เนี่ยบางคนคิดว่าโอ้ไวน์แคลอรี่น้อยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เพราะว่าในไวน์เนี่ยก็มีแคลอรี่มากถึงสองเท่าเมื่อเทียบกับเบียร์แล้วก็น้ำอัดลม โดยเฉพาะพวกไวท์ไวน์นะคะ หรือว่าไวน์ขาว การดื่มไวน์มากเกินไปเนี่ยก็สามารถทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นได้เช่นกัน และการดื่มไวน์ในปริมาณที่มากกว่า สองถึงสาม แก้วต่อวันนะคะ หรือว่าวันละขวดก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคตับหรือว่าตับแข็ง ซึ่งเป็นอันตรายต่อชีวิตได้ค่ะ โดยสรุปก็คือว่าสาร resveratrol ในไวน์โดยเฉพาะในไวน์แดงส่งผลดีต่อสุขภาพ เพราะว่าตัวของมันเนี่ยเป็นสาร antioxidant จึงทำให้ไวน์มีคุณสมบัติที่ดีกว่าแอลกอฮอล์ประเภทอื่นๆนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องดื่มในปริมาณที่พอดีก็คือในระดับที่เป็น standard drink นะคะที่ได้พูดไป ถ้าเราดื่มในปริมาณที่พอดีก็จะเป็นผลดีต่อสุขภาพ และนี่ก็คือสาระน่ารู้สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ สำหรับสัปดาห์หน้านั้นจะเป็นอะไรก็ต้องคอยติดตาม Intohealth Podcast ได้ในทุกช่องทาง เจอกันได้ทุกเช้าวันอาทิตย์ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีค่ะ